สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของช่องตะวันยังมีให้เห็นอีกครั้ง วันนี้เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามและกลับมาฟังกันต่อ ในตอนแรกเราได้พูดถึงเรื่องทำตัวดีๆ เราเป็นดารากันไปแล้ว และวันนี้เราจะต่อยอดด้วยหัวข้อใหม่ ที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ทันได้คิดว่า ใกล้จะปีใหม่อีกแล้วพอดแคสต์ตอนนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง อีก 3 เดือนก็จะสิ้นปีแล้ว อะไรที่เรายังไม่ได้ทำและอะไรที่เราจะทำในปีหน้า หัวข้อที่น่าจะทำให้หลายคนได้หยุดคิด ทบทวน และมองไปข้างหน้าไปพร้อมๆกันครับ ตอนที่ 1 เวลาผ่านไปไวเกินไป อีกเพียง 3 เดือน ปฏิทินก็จะพลิกเข้าสู่ปีใหม่ ทุกครั้งที่เราได้ยินประโยคนี้ หลายคนจะเริ่มถามตัวเองว่า ปีนี้เราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง มีอะไรที่เราตั้งใจแต่ยังไม่ได้ลงมือทำชีวิตมันรวดเร็ว จนบางทีเราแทบไม่ได้หยุดหายใจมองย้อนกลับไปว่า ตัวเราในเดือนมกราคมกับตัวเราในวันนี้แตกต่างกันอย่างไร ตอนที่ 2 การทบทวนสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ ลองถามใจตัวเองว่า ปีนี้คุณเคยตั้งเป้าอะไรไว้บ้าง อาจจะเป็น จะลดน้ำหนักให้ได้ 5 กิโล จะเก็บเงินก้อน แรก จะอ่านหนังสือเดือนละเล่ม จะพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น แล้วทุกวันนี้สิ่งเหล่านั้นไปถึงไหนแล้ว บางอย่างอาจสำเร็จ บางอย่างอาจยังคงอยู่ใน plan แต่ไม่ได้เริ่มจริง ๆ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราพลาดไปแล้ว แต่คือเรายังเหลือเวลาอีก 3 เดือน ที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อไม่ให้ปีนี้จบไปแบบว่างเปล่า ตอนที่ 3 ทำไมเราถึงยังไม่ได้ทำ หลายครั้ง สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำไม่ใช่เพราะมันยากเกินไป แต่เพราะเราผลัดวันประกันพรุ่ง หรือกลัวเริ่มต้นมากกว่า บางครั้งเราบอกตัวเองว่า รอพร้อมก่อน รอมีเวลา รอมีเงิน รอมีแรงบันดาลใจ แต่พอรอไปเรื่อยๆ ปฏิทินก็เดินไปข้างหน้า จนวันหนึ่งมารู้ตัวอีกที เวลาก็หมดแล้ว ดังนั้นคำถามคือ ถ้าคุณยังไม่เริ่มวันนี้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเริ่ม ตอนที่ 4 3 เดือนสุดท้ายทำอะไรได้บ้าง อย่าคิดว่า 3 เดือนมันสั้นเกินไป จริงๆ แล้วมันคือ1ใน 4 ของปีที่เรายังใช้ได้เต็มที่ คุณยังสามารถเริ่มออกกำลังกาย และเห็นผลลัพธ์เล็กๆ ก่อนสิ้นปี คุณยังสามารถอ่านหนังสือได้ 2-3 เล่ม คุณยังสามารถเก็บเงินได้ แม้จะไม่ถึงเป้าหมายทั้งหมด แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้น คุณยังสามารถสร้างความทรงจำใหม่ๆ กับครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก 3 เดือนอาจไม่พอสำหรับทุกสิ่ง แต่เพียงพอสำหรับบางสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าปีนี้ไม่สูญเปล่า ตอนที่ 5 การให้อภัยตัวเอง อีกเรื่องที่สำคัญคือ อย่ามัวแต่โทษตัวเองที่ยังไม่ได้ทำ การทบทวนไม่ใช่เพื่อกดดันตัวเอง แต่เพื่อเรียนรู้ว่าปีนี้เราพลาดตรงไหน และเราจะทำอย่างไรไม่ให้พลาดอีกในปีหน้า ให้อภัยตัวเองกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำแล้วใช้มันเป็นพลังขับเคลื่อน ไม่ใช่เป็นหินถ่วง ตอนที่ 6 การวางแผนปีหน้า เมื่อพูดถึงปีหน้า อย่าตั้งเป้าเพียงเพื่ออยากทำแต่ต้องทำให้มันเป็นแผนที่ชัดเจน เป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจง เช่น เก็บเงิน 50,000 บาท แทนที่จะบอกว่าอยากเก็บเงิน แบ่งเป้าใหญ่เป็นเป้าย่อย เช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือ 12 เล่ม ก็เริ่มจากเดือนละเล่ม จัดเวลาให้เป็นนิสัย ไม่ใช่รอว่างแล้วค่อยทำ และสำคัญที่สุดคือ ลงมือทำตั้งแต่วันแรกของปี ไม่ใช่รอไปถึงกลางปีแล้วค่อยเริ่ม ตอนที่ 7 การสร้างนิสัยเล็กๆ สิ่งที่ทำให้เป้าหมายสำเร็จจริง ๆ ไม่ใช่แรงฮึดครั้งเดียว แต่คือนิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวัน วันละ 10 นาทีออกกำลังกาย เก็บเงินวันละ 50 บาท อ่านหนังสือวันละ 10 หน้า โทรหาคนที่รักอาทิตย์ละครั้ง สิ่งเล็กๆ แบบนี้เมื่อสะสมไปตลอดปี จะกลายเป็นสิ่งใหญ่ที่น่าทึ่ง ตอนที่ 8 ปีหน้าอยากเป็นใคร อีก 12 เดือนข้างหน้า เมื่อปฏิทินเปลี่ยนไปอีกครั้ง คุณอยากเห็นตัวเองแบบไหน แข็งแรงขึ้น มีฐานะมั่นคงขึ้น มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นขึ้น หรือเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตมากขึ้น อย่าตั้งเป้าว่าปีหน้าจะทำอะไรอย่างเดียว แต่ให้ตั้งเป้าว่าอยากเป็นใคร เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวตนจะพาเป้าหมายทุกอย่างตามมาเอง ตอนที่ 9 คำถามถึงผู้ฟัง ผมอยากให้คุณหยิบกระดาษขึ้นมา แล้วเขียนสองสิ่งนี้ลงไป สิ่งที่ยังไม่ได้ทำแต่ยังมีเวลาเริ่มใน 3 เดือนนี้ สิ่งที่คุณจะทำให้สำเร็จในปีหน้า เก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ แล้วกลับมาเปิดดูในสิ้นปี คุณจะเห็นว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหน บทสรุปจากผมนะครับ อีก 3 เดือนก็จะสิ้นปีแล้ว อย่าปล่อยให้เวลาที่เหลือผ่านไปเฉยๆ และอย่าปล่อยให้ปีหน้าเป็นเพียงแค่การคาดหวัง แต่ให้มันเป็นปีที่เราลงมือทำจริง ๆ เพราะชีวิตไม่รอใคร และเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นก็คือตอนนี้ ก่อนจากกันไปวันนี้ อีกแค่ 3 เดือนเท่านั้นก็จะสิ้นปีแล้วครับ อย่าลืมใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่า เติมเต็มสิ่งที่ยังไม่ได้ทำและให้รางวัลกับตัวเองกับสิ่งที่ผ่านมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ